พระดีปีลึกนะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เรียกพระกีบบัวบ้างนะพระพิมพ์ห้าเหลี่ยมบ้าง สร้างมาจากผงใบลานคุกลัก นี่คือพระหลวงพ่อมิ่งวัดกก นะลูกศิษย์หลวงพ่อพ่วงวัดกก การสร้างพระเนี่ยต้องบอกเลยว่าละเมียดละไมนะครับ การสร้างเนี่ยต้องใช้ข้าวสารดำตามตำราเนี่ยให้เลือกเฉพาะเม็ดที่ยังคงสภาพเป็นเม็ดที่สมบูรณ์นะ เมล็ดข้าวต้องมีเปลือกนะครับที่สมบูรณ์เชื่อว่าเด่นในด้านมหาอุดคงกระพันแล้วก็แคล้วคลาด ข้าวสารดำเนี่ยต้องเป็นข้าวสารดำที่ เม็ดสมบูรณ์นะตามตำราเหมือนกับลักษณะของการสร้างพระเพชรลีกนะก็คือจะได้มาจาก ข้าวที่ หลุดรอดจากการสีหลุดรอดจากการตำหลุดรอดจากการฝัดหลุดรอดจากการหุง แล้วก็เป็นเม็ดที่สมบูรณ์นะเมื่อได้เข้าเม็ดข้าวสารดำตามตำราแล้วเนี่ย หลวงพ่อมิ่งท่านก็จะทำผงวิเศษนะครับก็คือผงวิเศษห้าประการนะ ไม่ว่าเป็นอิทิเจปัทมังตีสิงเหมหาราชหรือผงพุทธคุณนะครับเมื่อได้ผงแล้วเนี่ย ก็นำมา คลุกลักนะครับแล้วก็ผสมในการสร้างพระพิมพ์นี้ขึ้นมา ถือว่าพุทธคุณเนี่ย สุดยอดเลยสำหรับพระพิมพ์นี้แล้วก็ที่สำคัญ นะเป็นพระที่ หาได้ยากนะพบเจอได้น้อยมากเลยสำหรับพระพิมพ์นี้ จัดว่าเป็นของดีปีลึกแล้วก็ราคาเบาๆ